โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับก็เรื่องราวตอนนี้ครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรทั้งนั้นนั่นแหละครับแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ฮะเราจะกลับมาคุยกันเรื่องกระสุนยางกันอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าวันนี้ฮะเชื่อว่าทุกๆท่านน่าจะได้ยินข่าวคราวแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับกระสุนยางมาพอสมควรแล้วใช่ไหมครับทีนี้ฮะจะถามว่ามีสักกี่คนที่เคยเห็นกระสุนยางตัวจริงๆบ้างครับวันนี้เท็ดดี้ก็เลยถือโอกาสเอากระสุนยางเนี่ยมาให้คุณผู้ชมของ Teddy on Tour ได้เห็นครับก็คือนี่คือกระสุนยางครับกระสุนยางของจริงที่ใช้ได้จริงๆครับนี่คือขนาดของกระสุนยางซึ่งตัวนี้ฮะคือปลอกของกระสุนปลอกกระสุนชนิดลูกซองครับสวัสดีครับคุณออฟครับนี่เป็นปลอกกระสุนของลูกซองครับและนี่คือกระสุนยางครับเจ้าตัวกระสุนยางนี่นะฮะเขาจะใส่เข้าไปในปลอกลูกซองแบบนี้ครับได้พอดีพอดีแบบนี้เลยอันนี้ผมตัดหัวไปแล้วนะ ในส่วนของตัวหัวจริงๆเนี่ยเขาจะจีบไว้เป็นแบบนี้ครับจีบเหมือนกระสุนปกติลูกซองธรรมดาครับนี่คือกระสุนลูกซองชนิดที่ว่าลูกเก้าครับสวัสดีครับณัฐนนท์ครับนี่คือลูกเก้าที่เขาเรียกกันก็คือมันมีลูกเหล็กกลมๆอยู่ในนี้อยู่ทั้งหมดอยู่9เม็ดครับแล้วหัวตรงปลายเนี่ยเขาจะจีบไว้เหมือนกันแล้วขณะที่กระสุนลูกซองครับผมกระสุนลูกซองเนี่ยกระสุนยางที่เขาเอามาใช้กันเนี่ยครับก็จะเป็นกระสุนแบบนี้ซึ่งไอ้แบบเนี้ยmade in Thailand นะฮะตัวหัวกระสุนเนี่ยสวัสดีครับศิวเชษฐ์ ตัวนี้ครับหนัก20กรัมฮะตัวกระสุนตัวนี้ครับในส่วนของ หัวเนี่ยจะเป็นหัวนิ่มๆฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือก็ไม่ถึงกับนิ่มนิ่มทีเดียวแต่ก็ไม่แข็งฮะนี่คือหัวกระสุนครับผมหัวกระสุนยางตัวเนี้ยซึ่งหากว่ากระแทกเข้าไปนะอย่างเราเอาเล็บกดหรือเอานิ้วกดเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า มันยังยุบมันยังนุ่มอยู่ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เรากดยางรถยนต์นะครับเรากดเข้าไปยางมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ฮะกดลงไปความรู้สึกแบบเดียวกันครับในขณะที่ส่วนท้ายเนี่ยจะเป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติกสีเขียวตรงนี้และตรงท้ายฮะราคาประมาณนัดละ100 บาทครับหากซื้อทั่วไปครับตัวนี้ฮะในส่วนของตอนท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะ มีท้ายแบบที่ เป็น เหมือนหางเสืออะไรเขาเรียกอะไรว่าหางมันนะฮะตรงนี้ครับผมมันจะไม่ใช่ตรงๆไม่เหมือนลูกธนูที่ทำให้พุ่งไปตรงๆแต่เจ้าตัวเนี้ยเขาจะเฉียงเฉียงนิดนึงในลักษณะเชิงที่ว่าพอไปเนี่ยมันจะทำให้ลูกกระสุนเนี่ยเมื่อโดนกับอากาศนะครับลูกกระสุนยางเนี่ย เมื่อโดนกับอากาศเนี่ยมันจะรีดอากาศแล้วหมุนไปในลักษณะแบบนี้ครับหมุนออกไปแบบนี้เพื่อควบคุมทิศทางให้ไปตรงทิศทางได้มากขึ้น ตัวนี้น้ำหนักประมาณ20 กรัมครับใช้กับเจ้ากระสุนธรรมดาด้านล่างนี่ฮะมันก็เป็นดินปืนใส่ก็เหมือนกับลูกซองปกติทั่วไปแบบนี้ฮะนี่คือลูกจริงนะครับที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยนี่คือลูกจริงๆที่ใช้เป็นอันตรายได้ครับสวัสดีครับธนพัฒน์ครับสวัสดีครับตรงนี้ฮะแล้วสำหรับตรงนี้ครับก็จะเป็น น้ำหนักของตรงนี้จะเยอะมากกว่านะฮะตรงนี้น่าจะประมาณนี้แล้วครับ200 กรัมฮะแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 20 กรัมครับกระสุนยางจริงๆสร้างมาไม่รู้ว่าเพื่อสลายม็อบหรือเปล่าแต่ว่าเขาใช้ในกรณีที่ไม่ต้องการให้เกิดอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตหากจำเป็นจะต้องใช้กระสุน ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่วันนี้อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละว่าเขาใช้ทำอะไรยังไงเพื่อสลายการชุมนุมหรือเปล่าก็มักจะเป็นที่การใช้กันครับคือการใช้อาวุธให้เป็นอันตรายไม่ถึงตายครับไม่ถึงชีวิตแต่ถามว่าเจ็บไหมผมบอกได้เลยว่าเจ็บแน่นอนฮะและเจ็บเยอะด้วยยิ่งเจาะใกล้ๆนะครับอันตรายจากแรงกระแทกของดินปืนที่อยู่ในนี้ครับดินปืนที่อยู่ในนี้บอกได้เลยว่าก็ไม่น้อยนะฮะก็พอๆกันกับไอ้เจ้าดินปืนที่อยู่ในกระสุนตัวจริงนี่แหละครับผมส่วนเจ้าตัวนี้ฮะ หากยิงในระยะที่ไกลออกไปครับก็อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากนักอาจจะแค่เจ็บฮะแต่ถ้าหากว่ายิงในระยะใกล้หรือโดยเฉพาะการจ่อยิงนะครับแม้ว่าจะเป็นกระสุนยางก็เป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้เช่นกันครับอยากให้ทุกคนเห็นนะฮะว่านี่คือลักษณะของกระสุนยางครับดูเทียบกับนิ้วชี้ผมนะมันจะประมาณนี้แหละครับ เล็กกว่านิดหน่อยเดี๋ยว วัดให้ดูนะ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันอยู่ที่ประมาณ เกือบ2เซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณเกือบ2ประมาณ 1.5 เซนติเมตรครับผมแล้วก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.6 เซนติเมตรครับผมอยากดูกระทะนอนสติ๊กตาหัวม้าลาย ไม่มีครับกระทะไม่มีกระทะฮะที่บ้านไม่ได้ทำกับข้าวครับอันนี้เป็นรีวิวในเรื่องของกระสุนลูกกระสุนยางนะครับมันขนาดประมาณนี้เทียบกับนิ้วชี้นะ อันตรายไหมถ้ายิงในระยะไกลครับบอบช้ำช้ำแน่นอนเจ็บแน่นอนฮะ ถ้าโดนเข้าในส่วนที่บอบบางเช่นปากเช่นตาเช่นจมูกพวกนี้ก็น่าจะเจ็บพอสมควรครับผมแต่ถ้าหากว่าโดนตามร่างกายตาม body พวกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีอันตราย อะไรมากนักในระยะไกลแต่เจ็บฮะเจ็บเหมือนโดนลูกหนังสติ๊กยิงแรงๆนั่นแหละครับผมลักษณะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีเสียงที่มันทำให้รู้สึกว่าปั้มขึ้นมาเนี่ยมันน่ากลัวครับมันน่ากลัวเพราะเสียงปืนที่มาเนี่ยแต่หากเป็นลูกกระสุนจริงครับหากเป็นลูกกระสุนจริงแบบนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเสียงจะดังกว่าครับจะดังกว่าการใช้กระสุนยางแบบนี้แล้วก็ไอ้ส่วนลูกกระสุนจริงเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายถึงกับชีวิตแน่นอนครับผมไม่ว่าจะยิงในระยะใกล้หรือระยะไกลครับนี่คือกระสุนเขาที่ใช้แต่ส่วนหากเป็นกระสุนยางเนี่ย หากว่าถ้าพวกฝรั่งเนาะพวกฝรั่งเขาใส่แบบเพื่อพวกเสื้อหนาๆแบบนี้ฮะเขาใส่หลายชั้นออกมาเนี่ยการบาดเจ็บของเขารวมทั้งลักษณะร่างกายของเขาที่ใหญ่กว่าคนไทยของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากนักในระยะไกลแต่ว่าคนไทยเราซึ่งมี body เล็กๆพวกนี้ครับแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบเสื้อผืนเดียวเสื้อยืดตัวเดียวแบบนี้ก็น่ากังวลว่าจะเป็นอันตรายครับในหากว่าโดนในระยะใกล้ๆครับผมแต่หากว่า ใครอยากรู้ว่าตอนนั้นณขณะนั้นเป็นกระสุนยางหรือกระสุนจริงถ้าฟังเสียงนะครับถ้าเคยได้ยินเสียงเนี่ยจะแยกเสียงออกแน่นอนฮะ <laughs> กระสุนแบบนี้นะครับผมครับคุณออฟครับถ้าเป็นกระสุนลูกซองแบบนี้ฮะคุณผู้ชมสังเกตดูใกล้ๆแบบนี้นะเจ้ากระสุนลูกซองแบบนี้นะฮะจะเห็นเป็นเม็ดกลมๆข้างในนะครับเม็ดกลมๆข้างในนี่คือเหล็กนะฮะเป็นลูกเหล็กทั้งหมดเลยครับที่อยู่ด้านในนะฮะในขณะที่หากเป็นกระสุนยางที่ยังไม่ได้ยิงนะครับก็จะเบามากๆมองด้านในก็จะเป็นแบบนี้ใครเจอลูกแบบนี้ตกก็ขอให้รู้ครับนี่คือกระสุนยางที่ยิงจากปืนลูกซองครับสามารถใช้ได้กับปืนลูกซอง ไม่ปืนลูกซองเกือบทุกชนิดเนี่ยแต่ว่าประเภทปืนแบบออโต้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสามารถใช้กับปืนออโต้ได้ไหมแต่เท่าที่เห็นมานะครับส่วนใหญ่จะใช้ประเภทที่เป็น manual คือต้องขึ้นลำทุกครั้งเนื่องจากว่าแรงดันอาจจะน้อยกว่ากระสุนพวกนี้ครับแรงดันอาจจะน้อยกว่าทำให้ระบบกลไกของปืนลูกซองที่เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติอาจจะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ครับเพราะว่าดินปืนแรงดันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้รู้นะครับว่านี่คือ ลูกกระสุนยางที่หากว่าเราเห็นนะ เห็นใครเห็นเขาพกแบบนี้นะเห็นพกแบบนี้นะดูแยกออกเลยนะครับว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่หรือว่าใครก็ตามเนี่ยพกนี่คือกระสุนยางนี่คือกระสุนจริงครับหากว่าเห็นใครใช้อะไรที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยขอให้ห่างให้มากที่สุดนะครับอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปสัมผัสอย่าเข้าไปท้าทายใดๆครับเพราะว่านี่คือ ตายจริงฮะเจ็บจริงตายจริงไอ้นี่อย่างมากก็เจ็บนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องอะไรที่ก็ห่วงๆน้องๆฮะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึก อยากจะทำอะไรที่มันมากไปกว่านี้หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ขอให้สังเกตนิดนึงนะครับเพราะว่าอันตรายที่มันมีจากเจ้ากระสุนยางเนี่ยมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับอันตรายพวกนี้นะครับเห็นมันเป็นแบบนี้นะเล็กๆแบบนี้นะใกล้ๆครับช้ำบาดอวัยวะภายในบอบช้ำบาดเจ็บเสียหายได้แน่นอนครับแต่ในระยะไกลก็เจ็บครับผมบอกได้เลยว่าเจ็บฮะถึงตรงนี้ครับผมเหมือนกับโดนลูกหนังสติ๊กยิงนั่นแหละลักษณะนั้นนะไม่ตายแต่เจ็บช้ำบวมแน่นอนฮะก็ถึงแม้ว่าจะมีคนดูน้อยหน่อยในไลฟ์นี้นะครับแต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่านี่ก็เป็นความรู้ส่วนหนึ่งที่คนไทยเราเองก็อาจจะยังไม่รู้ครับผมนี่คือลักษณะของกระสุนยางนะฮะด้านท้ายด้านอะไรนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละแบบนี้นะครับผมนะฮะแบบนี้ครับคุณผู้ชมก็ลอง รับไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับเป็นข้อมูลเป็นตัวอย่างที่ดีฮะก็ลองสังเกตดูครับก็วันนี้เอามาแบ่งปันบอกให้รู้จักของที่มามันไม่ใช่ของที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเราครับนั่นก็คือกระสุนยางเนี่ยฮะไม่จำเป็นก็ สังเกตเอานิดนึงแล้วกันนะครับด้วยความเป็นห่วงทุกๆคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นน้องๆไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามฮะด้วยความเป็นห่วงอย่างแท้จริงครับโอเคเอาความรู้มาบอกกันแค่นี้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับผมสวัสดีครับ